สวัสดีครับท่านผู้ฟังเราพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรักวัฒนธรรมไทยนำรายการในผมศรีสนุศรีกริจิครับจากสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นไวรัลแล้วก็เป็นกระแสอยู่นะครับเรื่องของการ ประกวดการแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนนะครับหรืองางโงลาแลจื้อนะครับซึ่งในทุกๆชุมชนเดี๋ยวนี้ก็จะมีทุกสัปดาห์ในการแข่งขันกันอย่างที่เราจะเห็นตามโลกออนไลน์นะครับหรือ การแข่งขันในชุมชนก็จะมีการแข่ง จน รางวัลอาจจะเป็น วัวลูกวัวนะครับแพะบ้างแกะบ้างหรือ สมัยก่อนก็จะมีโตโต้นะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ เรื่องราวเกี่ยวกับการประชันเสียงตั๊กแตนนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเคยสูญหายไปช่วงหนึ่งนะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็สูญหายไป เรามาดูกันว่า เรื่องราวของมันนั้นเป็นยังไงนะครับในวันนี้นะครับรายการของเราก็ขอนำเสนอเรื่อง เรื่องเล่าการเลือนหายของการแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนหรืองางโงลาแลจื้อนะครับตำบลยามูอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีเรียบเรียงโดย คุณ ประสิทธิ์รัตนมณีนะครับนักวิจัยชำนาญการสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเรื่องราววัฒนธรรมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปที่ เพจ สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาหรือเว็บไซต์นะครับ culture dot p s u dot a c dot t h หรือท่านใดที่สนใจฟังย้อนหลังนะครับพอดแคสต์ต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปในที่ YouTube นะครับ ชื่อ culture PSU นะครับก็สามารถเข้าไปฟังได้ ครับเรามาต่อเรื่องราวของการเลือนหายของการแข่งขันตั๊กแตนนะครับตำบลยามูอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี คำว่ายามูนะครับเป็นภาษายาวีแปลว่าชมพู่ภาษา เรียกของคนท้องถิ่นคือ ชมพู่ป่าถ้าเป็นภาษาราชการจะเรียกว่าต้นชะเมา ประเภทไม้เนื้อแข็งลำต้นใหญ่ใช้ทำเชิงขะชาย วงกบประตู หน้าต่างและ แกะลายทำเป็นช่องลมบ้านเรือนส่วนใบใช้ทำขนมตาแปด้วยเหตุนี้ต้น ชมพู่ป่าจึงเป็นสัญลักษณ์ของชุมชนในอดีตโดยมีประวัติความเป็นมา ว่ามีต้นชมพู่ใหญ่สามต้นสูงเด่นตระหง่าน อยู่ใกล้ริมคลองยามูทำให้ภูมิทัศน์บริเวณนั้นสวยงามมาก กลายเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านได้รวมกลุ่มจัดตั้งเป็นตลาดนัดของชุมชน จนกระทั่ง มีการเรียกกันว่าณยามูหรือตลาดนัดยามู จะมี ชาวบ้านชุมชนฝั่งทะเลแหลมโพ ชุมชนหนองแรด ชุมชนตาแกะ ชุมชนดาโตะ ชุมชนตะโลกะโป เป็นต้นได้เดินทางมาค้าขายและจับจ่าย ซื้อสินค้าตลาดนัดแห่งนี้ ตลาดนัดยามูในอดีตมีชื่อเสียงมากด้วยเส้นทางคมนาคมเดินทางสะดวก เพราะอยู่ใกล้ชายฝั่งคลองยามูซึ่งสามารถสัญจรได้ทางบก ทางน้ำ ซึ่งในอดีตชาวบ้านนิยมใช้เส้นทางเรือในการสัญจรระหว่างชุมชนเพื่อติดต่อค้าขาย แต่ละคนจะนำสินค้าในชุมชนของตนเองมาแลกเปลี่ยน ค้าขายกับชุมชนอื่นๆ ทำให้ตลาดนัดยามูมีสินค้าหลากหลายให้เลือกจับจ่ายซื้อขายแต่ละวัน ปัจจุบันตลาดนัดแห่งนี้ได้มีการแปรสภาพ เป็นการสร้างอาคาร จัดวางระบบการขายให้สอดคล้องกับกฎหมายบ้านเมือง จึงเป็นตลาดประจำตำบลยามู มีการ ซื้อขายสินค้า คล้ายกับตลาดนัดอื่นๆ บริเวณโดยรอบ ตลาดนัดเดิมที่มีสัญลักษณ์ต้นยามูป่าสามต้นที่เป็นสัญลักษณ์ของตลาดนัดมาตั้งแต่อดีต ต้นยามูป่าได้ตายไปไม่มีการปลูกทดแทน จึงไม่มีร่องรอยสัญลักษณ์หรือของต้นยามูป่าบริเวณนี้ ปัจจุบันบริเวณที่มี ต้นป่ายามูต้นยามูป่าได้ กลายเป็นสวนสาธารณะอยู่ใกล้สะพาน ซึ่งอีกฝั่งถนนก็จะเป็นชุมชน ชาวจีนและศาลเจ้า เป็นชุมชนดั้งเดิมที่อยู่ใกล้กับตลาดนัดและใกล้เคียงและใกล้กับ บริเวณฝั่งคลองยามู น่าจะสันนิษฐานว่า ชาวจีนล่องเรือขึ้นฝั่งบริเวณนี้และเห็นว่าชุมชนแห่งนี้มีการค้าขายจึงได้ตั้งรกรากอาศัยเพื่อประกอบอาชีพค้าขายตามความถนัดของชาวจีนที่มีวัฒนธรรมการค้าขายเจริญกว่าชาวพื้นเมืองดั้งเดิม สถานการณ์การแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนหรืองาโงะลาแลจื้อที่สูญหาย สภาพตามลักษณะของพื้นที่ตำบลยาหมูเป็นที่ราบและพื้นที่ราบลุ่ม ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมคือทำนาเลี้ยงสัตว์เพาะปลูกรับจ้างทั่วไปและอาชีพที่ได้รับความนิยมในชุมชนปัจจุบันคือการเลี้ยงปลาในบ่อดินและการเลี้ยงปลาแบบกระชังเช่นปลากระพงปลาทับทิม ซึ่งชาวบ้าน ป่าหลวงผู้มี ผู้ที่พอมีเงินทุนหรือ มีโอกาสในการกู้เงินมาลงทุนในการเลี้ยงปลาในบ่อดินได้ จะหันมาขุดบ่อคลอง จะหันมาขุดบ่อเลี้ยงปลาในบ่อดินกันมากขึ้นทำให้อาชีพนี้ได้แพร่หลาย กระจายรายได้สู่ ชุมชน และเป็นการสร้างโอกาสอาชีพทางเลือกให้กับเยาวชนอีกด้วย การคมนาคมมีทั้งทางน้ำและทางบก แม้ปัจจุบันจะใช้เส้นทางบกเป็นหลักติดต่อกับอำเภอใกล้เคียง ใช้ถนนเชื่อมติดต่อกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่สิบสอง ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนา ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับ ถิ่นฐานบ้านบ้านเกิดตนเอง จึงผูกพันกับ ต้นทุนทางวัฒนธรรมมาตั้งแต่ อดีต จึงได้เห็นภาพสะท้อนของการเล่นพื้นบ้านที่สูญหายและกำลังจะสูญหาย ไปจากพื้นที่ตำบลยามูดังนี้ การแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตน การเลี้ยงตั๊กแตนสำหรับการแข่งขันเพื่อความสนุกสนานในอดีตเหมือนกับการเลี้ยงนกเขาชวาและนกกรงหัวจุกในปัจจุบัน โดยสภาพทั่วไปทางสังคมสมัยนั้นยังไม่มีไฟฟ้า การคมนาคมไม่สะดวก ชาวบ้านประกอบอาชีพ บนฐานวัตถุดิบที่มี อยู่ในชุมชน คืออาชีพทำนาปีนต้นตาลโตนด เลี้ยงปลาในกระชัง และประมงพื้นบ้าน ช่วงเวลาว่างแต่ละฤดูกาลการประกอบอาชีพ ต้องการความสนุกสนานบันเทิง จึงมีแนวคิดและสรรหาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนมาเลี้ยงคือตั๊กแตน เพราะช่วงเวลาค่ำคืนตั๊กแตนจะส่งเสียงขันทั่วบริเวณป่าฟังแล้ว ไพเราะเสนาะหูในยุคนั้น ชาวบ้านป่าหลวงยังใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ทั่วบริเวณพื้นที่ ที่มีแต่ความมืดดังนั้น ช่วงเวลากลางคืนจะมีแต่ตั๊กแตนเข้ามา อาศัยอยู่และ ส่งเสียงขัน เป็นจำนวนมาก ประกอบกับ ช่วงหัวค่ำทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะมีเวลาว่าง ไม่รู้จะทำอะไร ที่จะสร้างความ บันเทิงสนุกสนานดังนั้น เสียงขันเทาะของ ตั๊กแตนคือสัตว์เลี้ยงที่จะนำมาซึ่งความบันเทิงได้ ชาวบ้านได้นั่งคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วงเวลาค่ำคืนจึงเกิดแนวคิดร่วมกันเข้าป่าเพื่อจับตั๊กแตนมาเลี้ยง ด้วยเหตุผลคือฟังเสียงขันจะแขวนไว้ตามกระต๊อบ ที่นิยมปลูกสร้างไว้พักผ่อน บริเวณข้างบ้าน เพื่อนอนฟังเสียงยามค่ำคืน จึงเกิดปรากฏการณ์ความนิยมเลี้ยงตั๊กแตนไว้ตามบ้าน มีการรวมกลุ่มผู้เลี้ยงตั๊กแตนมาแข่งขันประชันเสียง ซึ่งสร้างความสนุกความสุขและความเพลิดเพลิน การเลี้ยงตั๊กแตนได้รับความนิยมอย่างมาก การถ่ายทอดลงมาสู่เด็กและผู้ใหญ่ในชุมชนมีการจัดแข่งขันยามค่ำคืน ซึ่งเหมาะกับบรรยากาศและลักษณะทางกายภาพของชุมชนในอดีต อุปกรณ์และวิธีการเลี้ยงตั๊กแตน การแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนภาษามลายูจะเรียกว่า งาโงลาเลจิเงะ แยกตามคำศัพท์ก็คืองาโงแปลว่าประชันเสียง ลาเลจิเงะหมายถึงตั๊กแตน มีสองสายพันธุ์แยกตามลักษณะลำตัวที่มีสีเขียวและสีน้ำตาล ภาษาไทยจะเรียกว่าแมลงขวัญข้าว โดยลักษณะทั่วไปของตั๊กแตนที่ชาวบ้านจับมาเลี้ยงเพื่อการแข่งขันประชันเสียงจะเป็นตั๊กแตนตัวผู้ มีลักษณะลำตัวปีกแตกต่างจากตั๊กแตนตัวเมีย ตั๊กแตนจะอาศัยอยู่ตามบริเวณป่าในชุมชน นิยมเกาะตามต้นนมแมวจะส่งเสียงร้องช่วงเวลาค่ำคืน ตั๊กแตนจะมีต้นเสียงแตกต่างกัน บางตัวเสียงเล็ก บางตัวเสียงใหญ่ บางตัวเสียงทุ้ม บางตัวเสียงดังกังวาน บางตัวขันหนึ่งเสียง บางตัวขันสองเสียง บางตัวขันสามเสียงติดต่อกัน ผู้ที่มีความต้องการเลี้ยงตั๊กแตนจะต้องพยายามฟังเสียงแล้วเดินตามหาเสียงนั้น ตามหาเสียงที่ชอบ อุปกรณ์แสงสว่างการนำทางคือ คือใช้ยางจากต้นยางป่าใส่ในกระป๋องนมแล้วจุดไฟถือไป เพราะสมัยนั้นยังไม่มีไฟฉาย ข้อควรระวังการจับตั๊กแตนก็คืองูกระบะมัก มักจะเลื้อยตามเสียงขันของตั๊กแตนเพื่อต้องการที่จะกินอาหาร ซึ่งผู้ที่เข้าไปจับตั๊กแตนจะบอกว่าจะเจองูอยู่บ่อยครั้งใต้ต้นไม้ที่มีตั๊กแตนเกาะอยู่ วิธีการจับตั๊กแตนไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งที่ยากก็คือจับช่วงเวลากลางคืนและต้องเดินตามเสียงของตั๊กแตนที่ตนเองชอบ และจะมีงูเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับคนที่ต้องการจับตั๊กแตน ดังนั้น คนในชุมชนจะรู้วิธีการจับตั๊กแตน ตั๊กแตนคือเดินตามเสียงขันของตั๊กแตนที่ตนเองฟังแล้วชอบ ถ้าตั๊กแตนเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ใกล้พื้นดิน อย่ารีบเดินเข้าไปเพราะจะมีงูนอนอยู่เพื่อรอจังหวะกินตั๊กแตน ถ้าตั๊กแตนเกาะอยู่บนที่สูงหน่อย แม้จะจับยากแต่ก็มีความปลอดภัยโดยที่จะใช้มือจับตั๊กแตนใส่ไว้ในถุงเพื่อนำกลับมา เลี้ยงไว้ในกรงซึ่ง กรงสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนนั้นมีหลากหลายชนิดซึ่งขึ้นอยู่กับ การประดิษฐ์ กรงแต่ละคนถ้า ในอดีตการทำกรงสำหรับเลี้ยงตั๊กแตนมีสองแบบคือทำมาจาก ขวดน้ำมันเครื่องไดเกียว ต้องหาตามอู่ซ่อมรถยนต์ในเขตเมืองปัตตานีและ กรงประดิษฐ์ซึ่งทำมาจากก้านใบต้นสาคู ส่วนยุคต่อมาจะมีการประดิษฐ์กรงเลี้ยงตั๊กแตนหลากหลายรูปแบบมากขึ้น ขึ้นอยู่กับความคิดและความสามารถของแต่ละคน ซึ่งวิธีการเลี้ยงก็คือเลี้ยงไว้ในกรงที่ประดิษฐ์สำหรับตั๊กแตนอาหารจะมี ผักยอดอ่อนเช่นผักบุ้งผักกาดแตงกวา และเนื้อสับปะรด เพราะอาหารเป็น ส่วนสำคัญต่อเสียงขันของตั๊กแตนที่ทำให้ชนะการแข่งขัน กฎกติกาและวิธีการแข่งขัน กฎกติกาและการและการกฎกติกาและการแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนจะคล้ายกับ การแข่งขันนกกรงหัวจุกซึ่งการแข่งขันแต่ละครั้งจะมีผู้คิดริเริ่มขึ้นในการจัดกิจกรรมโดยประชาสัมพันธ์วิธีการแข่งขันเช่นค่าลงทะเบียนเข้าร่วม รางวัลสำหรับผู้ที่ชนะแข่งขันเช่นผ้าห่มผ้าสรงเสื้อเครื่องใช้ครัวเรือนเป็นต้น เพราะสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้าใช้จึงไม่มีรางวัลประเภทโทรทัศน์ตู้เย็นและเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นเหมือนในปัจจุบัน กฎกติกาการแข่งขันขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแต่ละครั้งส่วนใหญ่จะคล้ายคลึงแต่แตกต่างกันบ้างเพียงเล็กน้อยรายละเอียดบาง บางอย่างโดยกติกาทั่วไปจะมีกรรมการตัดสินแพ้ชนะสามท่าน แต่ละท่านจะสลับเปลี่ยนกันเดินตามแถว ราวที่แขวนตั๊กแตนดังนั้นตั๊กแตนที่แขวนไว้แต่ละแถวจะมีคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่าน นำมารวมกันเพื่อหาตั๊กแตนที่ชนะหนึ่งที่สองที่สาม ตามกติกาบรรยากาศของการแข่งขันแต่ละครั้งได้มีการประชาสัมพันธ์สมัครผู้เข้าร่วมแข่งขันบางครั้งก็มีผู้เข้าร่วมมากกว่าหนึ่งร้อยคน การเลือกสถานที่การจัดแข่งขัน ต้องคำนึงบรรยากาศเวลายามค่ำคืนต้องอาศัย ต้องปราศจากเสียงรบกวนจากบริเวณใกล้เคียงคือบริเวณโดยรอบต้องอยู่ในความมืด เงียบสงบ ปราศจากเสียงรบกวนก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นทุกคนจะสนุกสนานได้ได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการเลี้ยงตั๊กแตน เพราะการแข่งขันแต่ละครั้งจะมีผู้ที่เดินทางมาจากชุมชนอื่นๆ เป็นพื้นที่ เปิดสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างกลุ่มชนนอกจากนั้นบรรยากาศโดยรอบก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายขนมและสิ่งของอื่นๆในสนามแข่งขัน ประชันเสียงตั๊กแตน เป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับ ผู้คนในชุมชนได้อย่างเป็นอย่างดี การตัดสินการแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนคณะกรรมการทั้งสามท่าน สลับ กันตัดสิน ทุกแถวที่มีการแขวนตั๊กแตนเพื่อจดบันทึก เสียงขันตามกติกาเรียกว่าการให้คะแนนครบสามยก การให้คะแนนแต่ละครั้งจะมีการจับเวลาคือนำกะลามะพร้าวที่เจาะรูตั้งบนน้ำในถังภาชนะ ถ้ากะลามะพร้าวจมแสดงว่าหมดเวลาในในคะแนนช่วงเวลานั้นคณะกรรมการต้องสลับแถวกัน แล้วเริ่มต้นจับเวลาใหม่ ส่วนใหญ่เกณฑ์การให้คะแนนถ้าตั๊กแตนตัวใดขันหนึ่งเสียงก็จะได้หนึ่งเสียงสองขัน ก็จะได้สองคะแนนและนำคะแนนของทั้งสามท่าน มารวมกันเพื่อหาตั๊กแตนชนะ รางวัลที่หนึ่งและ รางวัลที่สองรางวัลที่สามเป็นต้น ปัจจุบันการแข่งขัน ประชันเสียงตั๊กแตนหรืองาโงะลาเลจิงิ ได้สูญหายไป และได้รับการฟื้นฟูจนสร้างกระแสนิยมอย่างมากในแถบจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสในปัจจุบันโดยมีบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตการทำ แข่งขันตั๊กแตนมีหลากหลายรูปแบบซึ่งของรางวัลมีจำนวนมากเช่นวัวแพะรถ เป็นต้นตลอดจนผู้มีส่วนร่วมการแข่งขันจำนวนมากเป็นทั้งเด็กเยาวชนวัยกลางคนผู้หญิงผู้ใหญ่ มีทั้งชายและทั้งผู้หญิง บางพื้นที่ก็มีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน คนซึ่ง ในในผู้เขียนจะนำเสนอการแข่งขันตั๊กแตนครับในสถานการณ์ปัจจุบันในครั้งต่อไปให้เราได้อ่านกันหรือได้ฟังกันอีกรอบนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของการสูญหาย ของการแข่งขันประชันเสียงตั๊กแตนตำบลยามูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีครับซึ่ง นักวิจัยของเราได้เคยเก็บข้อมูลไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับในตำบลยามูอำเภอยะหริ่งนะครับซึ่งแต่ก่อนมันก็เคยมีแล้วก็สูญหายไปซึ่งปัจจุบันกลายเป็นกระแสกลับมาใหม่ทุกคนอาจจะเคยอาจจะเห็นบ้างในโซเชียลนะครับว่ามีการแข่งขัน เริ่มทยอยมีมากขึ้นตามชุมชน ชุมชนบางชุมชนก็จะมีสัปดาห์ละ หนึ่งครั้งในการแข่งขัน ซึ่งทำให้กระแสการแข่งขัน ประชันเสียงนกกรงหัวจุกหรือนกเขา drop ลงหายไปนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็น ความเปลี่ยนแปลงและประเพณีวัฒนธรรมที่เรา สังเกตและ เอ่อนำมาเรียนรู้กันได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมศรีสนุศรีกริจิก็ขอลากันก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรายการครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเนื้อหาต่างๆนะครับสามารถอ่านย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท culture dot p s u dot a c dot t h นะครับหรือทาง YouTube นะครับ culture psu หรือติดตามข่าวสารต่างๆของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ทางเพจ YouTube Instagram หรือ TikTok ได้ครับ สำหรับวันนี้ผมซีสนุซีกาลิจีก็ขอลากันก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับสวัสดีครับ